รู้ตัวคนร้ายคดีน้องชมพู่พบหลักฐานสำคัญเตรียมสรุปสำนวนส่งขอหมายจับ จากกรณีคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบชาวหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ที่หายตัวจากบ้านและพบเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟห่างจากบ้านพักกว่า 2 กิโลเมตรเหตุเกิดเมื่อ 11 พฤษภาคม 2563 ซึ่งพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.เปิดเผยว่า มีคำตอบในเรื่องนี้แน่นอนนั้น วันที่ 29 พฤษภาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ หลังพบหลักฐานที่จุดพบศพกางเกงรองเท้าเส้นขนจำนวน 3 เส้น ที่ตรวจ DNA จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใคร รวมถึงเส้นผมน้องชมพู่ที่ถูกหั่น 30 เส้นและคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมด 8 รายที่ได้เข้าเครื่องจับเท็จคือแม่พ่อของน้องชมพู่ลุงพลป้าแตน พระครูบารัตพระบุญมาเจ๊บุญมาและพ่อแบม โดยหลักฐานที่จุดพบศพจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะไขปริศนาว่าใครคือคนร้าย เพราะการขอศาลออกหมายจับคนร้ายในครั้งนี้ผลที่ระบุชัดเจนคือผลทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยมีการตรวจสอบอย่างละเอียดในเรื่องของ DNA ที่พบบนบริเวณจุดพบศพ ทั้งหมดอยู่ในระหว่างการสรุปสำนวนคาดว่าจะส่งสำนวนให้แล้วเสร็จเร็วๆนี้ ทางทนายสมเกียรติโรจนวรกมลทนายความส่วนตัวของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลระบุว่าตัวเองเป็นทนายความในทุกคดีของลุงพลที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ส่วนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้นเป็นหน้าที่ของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ซึ่งตัวเองไม่ขอออกความเห็นในส่วนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ทราบถึงการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราและ เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ